แล้วจ้ะ ใกล้เป็นแผลแล้ว นี่ก็น้องพี่กำลังรีดอยู่ เหมือนกำลังรีดตรงอะไรจ๊ะ ติดใช่ไหมคะ
ติดตามเรีย
ขยับรถออกมาหน้าๆได้นะแล้วขับใหม่
<laughs>
สายเกินดุกดิกให้น้องดูหน่อยสายเกินดุกดิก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 
เดี๋ยวมันเดี๋ยว
สายเกินดุกดิก
เต็ม
ดุกดิกดุกดิกดุกเหรอคะกอดน้องได้ไหมน้องเหงาอ่ะดูสิ
สอง
มารินดูน้องเหงาอ่ะกอดน้องหน่อยดูน้องทำหน้ากอดน้องหน่อย พี่มารินกอดน้องหน่อยเร็ว น้องเหงาเลยนะจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วยทีนึง จุ๊บจุ๊บน้องด้วยค่ะทีนึง โอ้ บอกน้องไม่เหงานะ
เจ็บไหมลูกฮะ <laughs> เจ็บไหมล่ะครับ